Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครที่มองหาความประหยัดผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำๆแห่งโลกอนาคต แล้วก็พลังงานที่สะอาดรักษาสิ่งแวดล้อม วันนี้ฮะเรามีเทคโนโลยีไฮบริดจากค่ายโตโยต้ามาให้ดูนะฮะปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2020 Toyota Corolla Altis Hybrid 1.8 Mid ไม่ 20,000 สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำๆนะฮะและอยากได้รถที่ใช้พลังงานที่สะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร วันนี้เราแนะนำเจ้าตัวนี้เลยฮะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลย 2020 Toyota Corolla New Altis 1.8 Hybrid Mid ใหม่ 20,000 เป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะฮะ เป็นตัวรองท็อปก็จริงนะ แต่ได้ไมล์น้อยมากๆฮะ 20,000 โล ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีขาวมุกด้วยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 989,000 บาท โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปลายปีนะฮะ 2019 เดือนธันวานะ แต่ว่าลูกค้าท่านแรกซื้อหน้าโชว์รูมต้นปี 2020 ที่สำคัญแบตเตอรี่ไฮบริดทางโตโยต้ารับประกันให้ถึง 10 ปีนะฮะ หากมีเสียมีปัญหาอะไรโตโยต้าเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะ warranty หมดต้นปี 2030 โอ้โห ใช้กันยาวๆ ลืมเลยนะ ประหยัดด้วยนะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ตัวไฮบริดแน่นอนฮะโลโก้ย่อมเป็นเอกลักษณ์ด้านในจะเหลือบสีฟ้าแบบนี้นะตัวไฮบริดนะฮะจะมีเหลือบสีฟ้าสวยมาก แล้วก็กระจังหน้านะครับมาแบบเท่ๆเลยสายซ้ายขวาออกเป็นปีกนกนะฮะเป็นพลาสติกดำเงาผสมผสานกับคิ้วโครเมียมนะครับโคมไฟหน้าฮะได้โปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daytime LED ด้านในมีเหลือบสีฟ้าเบาๆ โอ้โห สวยจังเลย ด้านล่างไฟตัดหมอกจะไม่มีนะครับสำหรับตัวรองท็อป Mid ไม่มีก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆแต่เซ็นเซอร์มีให้นะครับด้านหน้า ไม่แน่ใจเจ้าของเดิมน่าจะติดเพิ่มมานะครับสเปคเดิมน่าจะไม่มีนะครับกระจังหน้าด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเงานะครับ สวยงามดูลงตัวมากเลยไฟหน้าสองฝั่งนะโคมไฟสวยใสเลยนะครับไฟตัดหมอกไม่มีนะครับตัวมิดไม่มีให้เซ็นเซอร์เจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้นะครับ ล้างขึ้นมาแล้วนะครับมาด้วยสีขาวมุกเท่ๆแบบนี้เลยออกแดดนี่เงางามโดดเด่นสวยใสเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยังบางยังใสมีสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยเบาๆนิดหน่อยนะครับแต่ดูแล้วภาพรวม 90% ถือว่ายังสวยอันนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวละกันนะครับเพราะว่าถ้าทำขึ้นมามีโอกาสสีเพี้ยนสูงมากๆแล้วถ้าเอาไปแต้มเคยแต้มแล้วเด่นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นปล่อยตามธรรมชาติเลยละกันไปตามนี้ดีกว่านะครับกันชนก็เช่นเดียวกันนะครับขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวเพราะโดยรวมถือว่าสวยสะเก็ดหินมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้ว ไม่น่าเกลียดนะครับดูแล้วใช้ได้ไปตามนี้ได้เลยเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวภาพรวมแถบขวาก็ดูแล้วสวยเช่นเดียวกันนะครับไปตามนี้ได้เลยนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาถือว่าดีงามลงตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ต้องยุ่งอะไรเดี๋ยวขัดให้นะครับ เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวเคาะไปยังบางยังใสยังสวย ผิวดีนะครับใสมือจับโครเมียมนะครับมี Smart Entry ให้ด้วยมีกันขโมยตามสเปคโรงงานเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยกระจกข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคาก็เดิมๆโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเคาะไปก็ยังบางยังใสยังสวยนะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อเลยทั้งหน้าทั้งหลังเนื้อแม็กก็ของเดิมโรงงานนะครับ เป็นแม็กอลลอยสีเงินนะครับก็ถือว่ายังสวยอยู่ในสภาพดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับใช้ได้นะครับยางตอนเข้ามาก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเมื่อเช้าก็เลยเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนยางให้เป็นของ Maxxis นะครับปี 2023 เลยนี่เป็นยางใหม่แกะกล่องนะครับ205 55 R16 นะครับได้ยางใหม่4เส้นเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเลยนะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกคมดอกลึกกริบกริบใช้กันยาวๆฮะ ล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงได้ยางใหม่จาก Maxxis ปี 2023 เพิ่งลงพื้นเมื่อเช้านี้เลยดอกสวยคมลึกกริบกริบใช้กันยาวๆ5ปีได้แน่นอนนะครับ โครงสร้างกันต่อ สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วฮะดึงลูกยางให้ดูเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบซอกประตูนะครับสวยใสเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกา เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์ค อยู่ เม็ดอาร์คอยู่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในเดิมๆสวยๆใสๆเลยนะครับด้านหลังกันบ้างนะฮะคันนี้ก็แม้ว่าจะไม่ได้แต่งอะไรมาแต่ผมว่าสวยอยู่แล้วนะครับด้วยดีไซน์ของเขาค่อนข้างลงตัวนะครับ ดูหรูหราลงตัวอยู่แล้วนะไม่ต้องแต่งอะไรมาเรียบๆก็สวยเลยไฟท้ายนะเท่มากเลยนะครับ ซ้ายสวย ขวาสวยเลยนะครับนี่เป็นตัวไฮบริดนะครับนี่ฝาท้ายดูแล้วก็เรียบร้อยนะครับโลโก้เหลือบสีฟ้าเท่ๆสีสันใช้ได้นะฮะสำหรับชิ้นนี้ก็โอเคกันชนล่ะเป็นไงกันชนก็สวยนะครับเรียกว่าสีสันให้มาค่อนข้างดีงามอยู่แล้วมีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดนะครับโอเคไม่ต้องทำอะไรมีฝา เปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะเปิดมาแล้ว ปึ๊บ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของโตโยต้านะฮะพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าเสร็จสับซ้ายขวาฮะตะเข็บแห้งสนิทฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแหวกกันหน่อย ตัวนี้อาจจะต้องเบาๆนะเดี๋ยวไอ้กิ๊บล็อกมันหลุดหัวน็อตฝาท้ายเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งๆแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตฝาท้ายเดิมหมดฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับด้านใน เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งๆรูคมๆรูกลมๆนะเจ้าของเดิมแถมพรมกระดุมมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับพรมพื้นด้านล่างโอ้โหสวยเนียนกริบเลยนะฮะมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะฮะแม่รงแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้หมดเลยล้ออะไหล่นะครับเป็นล้อแม็กด้วยนะครับโอ้เยี่ยมเลย ผิวพรรณด้านล่างนะครับแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนหนักอะไรทั้งนั้นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานเลยภาพรวมแถบซ้ายนะครับโดยภาพรวมเนี่ยโอเคนะครับจะมีรอยบุบที่ต้องทำสีอยู่จุดเดียวคือตรงนี้นะครับบริเวณนี้ นะ มีบุบเบาๆเดี๋ยวจบคลิปนี้จะเอาเข้าอู่สี ซ่อมให้ละกันนะครับสำหรับชิ้นนี้ที่เหลือขัด ขัด และขัดขัดไปหมดนะกระจกข้างเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับโครเมียม Smart Entry จะมีฝั่งเดียวนะฝั่งซ้ายไม่มีมีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดให้จากเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากดิสเบรกหน้าหลังเลยเนื้อแม็กสวยนะครับหลังก็สวยเรียบร้อยเลยแล้วก็ยางผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าปี23เลยนี่ ของ Maxxis นะครับดอกสวยคมกริบแน่นอนนะยางใหม่แกะกล่องเพิ่งลงพื้นเลย ล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยครับใช้ได้4ล้อสมบูรณ์หมดนะครับเรียบร้อยยางใหม่4เส้นปี2023นะครับดอกคมๆลึกๆใช้กันยาวๆ5ปีได้แน่นอนนะครับ สะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบเสากลางซ้าย5เมตรอาร์คสวยงาม ซอกในประตูน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตนี่ธันวาคม 2019 นะฮะไปขายต้นปี 2020 เลขตัวถัง MR2BZ ลงท้ายด้วยอะไร 6000455 เครื่อง 1.8 ลิตรนะครับ Made in Thailand เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้ยโอ้โหเหนียวเหลือเกินเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในนะครับอ้าวด้านในด้านล่างเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูสวยเดิมใสภาษีหมดต้นเดือนหน้าอ้าวเดี๋ยวต่อให้ละกันแถมให้นะครับเดี๋ยวแถมให้กระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องกันมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับใครที่ชื่นชอบความประหยัดเราแนะนำเล่นไฮบริดได้เลยนะครับเป็นเครื่อง 1.8 ไฮบริดเบนซินผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ122 แรงม้ารองรับได้ถึง E20 นะครับอัตราสิ้นเปลือง 20 โลลิตรใครเน้นความประหยัดจัดตัวนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT ไมล์ 20,000 แท้ๆเลยอ่ะโครงสร้างกันต่อมาซอกในนะฮะฝั่งขวาน็อตเดิมครับไม่มีขยับอะไรเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวามีพลาสติกบังต้องอาศัยดูเบ้าโช้คเอานะฮะเม็ดอาร์คสวยงามซับในเม็ดอาร์คอยู่ครบ คานขวารูกลม 1R นี่ 1R คมๆเลยรูกลมคมกริบน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับแชสซีมองลงไป 5R คมๆเม็ดอาร์คสวยงามคานหน้ารุ่นนี้มีพลาสติกบังอาศัยดูด้านล่างด้านตรงนี้เอานี่ ดูตรงนี้เอานะฮะว่าเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ แล้วก็มาดูคานมาดูฝั่งนี้เอาเม็ดอาร์คอยู่ครบแล้วก็ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตคานซ้ายคานขวาเอาเพราะว่าถ้าคานกลางถอดคานซ้ายขวาน็อตก็ต้องถอดคันนี้น็อตเดิมเลยรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ลูกเล็กน่ารักเลยนะฮะตามสเปคเขาถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้เลยนะฮะถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะครับซอกในเดิมหมดทุกจุดฮะเม็ดอาร์คสวยงามหัวน็อตเดิมๆแม้แต่ฝากระโปรงก็น็อตเดิมครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนี่ฝาแท้โตโยต้าสลักไว้กันร้อนยังสวยนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่น ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว สุดยอดเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับตัวไฮบริด 1.8 มิดหรือตัวท็อปนั่นเองนะฮะจะได้อะไรบ้างมาอย่างแรกได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า8ทิศทางมีดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยเนื้อเบาะก็ได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีเทา ตามสเปคโรงงานให้มาเลยนะครับ ไมล์แค่ 20,000 โล เพราะฉะนั้นสวยแน่นอนนะครับ ฟอกขึ้นมายังดูดีมากๆ แผงประตูก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำผสมกับหนังสีดำ วัสดุออกสีดำเงา แล้วก็สีเงินเท่ๆ โอ้โห สวยกริบเลย ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co นะครับ ก็สวยมากขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มก็สวยนะครับ แผงประตูก็ใสเนียนเลยนะครับ เจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วยขอบคุณมาก มีแอร์หลังให้เสร็จสรรพเลย เนื้อเบาะด้านหลังนี่ก็สวยมากนะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ เนียนเนียนมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX นะครับ ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นไฮบริด นะครับ แผงประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับ สวยเนียนกริบใส ๆ เลยนะฮะ ฟิล์ม Extra Co ใส ๆ เนื้อเบาะด้านหลังกริบกริบเลยฮะ เนียนตา มาก ๆ ไมล์20,000เบาะแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนกริบเลยนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มสวยเลย เบาะหน้าซ้ายจะเป็นเบาะธรรมดานะฮะ ได้หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสวยเป๊ะนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะฮะ Start ขึ้นมาแล้วเงียบมากเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะว่าเป็นตอนนี้อยู่ในโหมดไฟฟ้านะ ไมล์22,000 โลนะครับ น้อยมาก เปิดแอร์ก่อนร้อน โอ้โห สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวไปแกะกันเองนะฮะ เปิดแอร์ก่อน ปรับความแรงได้ 7 ระดับ นะ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอล ทิศทางก็ดิจิตอล นะ มีไล่ฝ้าหน้าหลังเสร็จสรรพให้โอเค มีแอร์ออโต้ด้วยนี่นะครับ ครบครัน full option กันเลย มีทั้งแอร์ มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะ เพราะว่าเขาส่งขายต่างประเทศด้วย คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นวัสดุแบบนุ่มๆ soft touch สีดำ ด้านในแข็งๆ โดยรวมสวยเนียนกริบเลยนะครับ แอร์แบ็กด้านหน้า 2 ที่เสาด้านหน้าอีก 2 เป็น 4 นะครับ 4 ใบเหรอ 4 ใบเหรอ อ๋อ ที่เบาะอีก 2 เป็น 6 นะฮะ ด้านหลังอีก 2 เป็น 8 ถุงลม 8 ลูกเท่าที่ผมเห็นนะ 8 ใบพร้อมกับเบรก ABS ด้านล่างเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวหน้าจอก่อน หน้าจอนะครับ ตัว Hybrid รองท็อปให้หน้าจอมาใหญ่เลย เป็นระบบสัมผัสด้วยใช่ไหม ใช่ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพนะ ต่อบลูทูธได้นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันอะไรมากมาย Smart Device Link อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเล่นกันเองนะฮะ ก็จะบอก ข้อมูลอะไรต่างๆ นานาอะอะไรนี่ อ๋อ FM AM USB Bluetooth Miracast นะครับ กล้องหลังมีให้นะ นี่ มีกล้องหลังให้ มีเส้นกะระยะให้เสร็จสรรพนะครับ อ่ะ ด้านล่างฮะที่เราถูกใจผมมากๆเลย นั่นคือแท่นชาร์จไร้สาย นี่รถรุ่นใหม่มันต้องมี นะหมดปัญหาเรื่องลืมสายชาร์จไว้ที่บ้านฮะ วางไปแล้วเปิด นะครับ แป๊บหนึ่ง ชาร์จในตัวเลยไม่ต้องเตรียมสาย USB ไม่ต้องเตรียมสายชาร์จไม่ต้องแย่งกันนะมีให้ตรงนี้ของคนขับไปเลย เกียร์นะครับ CVT นะหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยดูดีนะฮะมีโหมดการขับขี่แบบ EV หรือไฟฟ้าล้วนก็มี ระบบควบคุมการทรงตัวปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะฮะถ้ากดตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้เนี่ย แบบ power mode นะฮะก็เร่งกันเต็มกำลังแบบ eco ประหยัดประหยัดแบบมาตรฐานก็เอาออกนี่3โหมดแบบนี้นะฮะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ด้วยนะฮะนี่เยี่ยมเลย เกียร์ก็เป็น CVT ใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ manual mode ไม่มีฮะก็ไฮบริดส่วนใหญ่จะไม่ได้มี manual mode อยู่แล้ว ตรงกลางก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำ2ร่องให้มาที่เท้าแขนเป็นสีเทาเข้มนะ ไม่ถึงกับนุ่มมากนะฮะเป็นหนังสีดำเฮ้ยสีเทานะฮะเลื่อนไม่ได้ อ้าวตรงกลางด้านในอ๋อมี USB มาให้อีกแล้วก็ power outlet มาให้อีกโอเค พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ไม่มี cruise control ให้ไม่มี paddle shift ให้ นะครับแต่มี multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์มีให้นะฮะโลโก้สวยวัสดุดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยเลยกริบกริบ เนียนเนียนเนียนไม่มีถลอกอะไร มาดูกันนะฮะปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบ4ทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้า4บานคนขับออโต้บานเดียวนะครับ เฮ้ย4บานขออภัย4บานเลยได้ออโต้ครบเลย4บานทั้งหน้าหลังเนี่ยให้ดู4บานเนี่ยออโต้หมดนะครับ central lock มี กระจกข้าง ปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแบบออโต้ด้วยนะครับไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยนะครับเยี่ยมไปเลยกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก โอ้ตัวนี้ทางโตโยต้ามีแถมติดตั้งกล้องหน้ามาให้ในตัวเลยนะครับไปตามนี้ได้เลย นะเดี๋ยวใส่ SD card ให้ก็จบละเพดาน ไฟด้านหน้าคู่ตรงกลางอีกหนึ่งครบครันที่บังแดดสีเทามีโอ้มีไฟด้วยเยี่ยมเลยซ้ายขวามีกระจกมีไฟโอ้สุดยอดเพดานสวยเนียนกริบเลยนะฮะเม็ดสีเทาเนียบเลยเจ้าของเดิมทำอะไรไป มาดูกันเช็คครั้งต่อไป 30,000 โลแสดงว่าเขาเข้ามาตอน 20,000 โลนะฮะ เข้าโตโยต้าซ้ายมือมีอะไร โอ้มีแฟ้มให้ด้วยขอบคุณมากเยี่ยม นะครับมีแฟ้มให้นะ มีคู่มือใช้งานให้เสร็จสรรพเยอะแยะมากมายนี่ครบเลย นะคู่มือใช้งาน คู่มือกล้องบันทึกอ่ะให้มาก็ขอบคุณมากนี่คู่มือกล้องหน้ารถอ่ะไปสำเนารถคันนี้ซื้อเงินสดเลยโอ้โหมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะโมเดลผลิตปี 2019 ก็จริงนะแต่ว่าออกรถต้นปี 2020 นะฮะมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้กำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพอยู่สีขาวเดิมๆโรงงานเลยเลขตัวถัง MR2BZ ลงท้ายด้วย 0004555 เลขเครื่อง 2ZRX 697818 เบนซินไฟฟ้า 4 สูบ 1.8 ลิตร 122 แรงม้าไปลองขับกันไป อ่ะมาลองขับกันเลยนะฮะกับเจ้า อัลติส 1.8 Hybrid นะครับโอ้โหประหยัดถึง 20 โลลิตรใครที่ใช้ทางไกลออกต่างจังหวัดบ่อยๆผมแนะนำเลยเหมาะมากนะครับใครใช้เยอะใช้หนักใครแบบวิ่งงานหาลูกค้าโอ้ยคุ้มจริงๆวงเลี้ยวแคบด้วยนะครับนี่กลับรถง่ายเลยนี่เราขนาดไม่ได้หักหมดด้วยนะเหลือๆเลยอ่ะ เอ้ยเจ๋งไม่แพ้ Vios เลยนะครับวงเลี้ยวแคบมากเพราะฉะนั้นเข้าออกตรอกซอกซอยมุดกันให้เต็มที่เอ้ยวงเลี้ยวแคบดีอัตราเร่งก็สุดยอดนะเครื่อง 1,800 โอ้ เหลือๆเลยฮะ122แรงม้าออกตัวพุ่งใช้ได้เลยนะฮะเบรกดีแอร์เย็นสบายช่วงล่างแน่นนุ่ม นะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะฮะ นี่ตอนนี้ที่หน้าโชว์หน้าจอเรานี่ก็คือ5ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับหารออกมา20พอดีเป๊ะเลยนะ20โลลิตรนี่นะเราไม่ได้มั่วนะครับมาตรวัดบอกให้เสร็จสรรพ กล้องหลังมีให้นะครับตามสเปคพร้อมเส้นกะระยะ พวงมาลัยก็โอเคนะฮะไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบามากพอดีพอดี firm ๆแน่นๆจับแล้วกระชับเหมาะสำหรับขับทางไกลด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคยอดนิยมเลยนะครับ 1.8 Hybrid นะครับใครใช้เยอะคุ้มนะครับคุ้มมากๆเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่า 989,000 บาทเนี่ย วันนี้ใช้ไป 20,000 โลราคาเหลือเท่าไหร่ไปใครชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำๆนะฮะแล้วเน้นความประหยัดจัดไฮบริดตัวนี้เลยนะฮะเป็นตัวรองท็อปครับ 2020 Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid Mid ใหม่ 20,000 เป็นตัวรองท็อปก็จริงนะฮะแต่ได้ไมล์น้อยฮะ 20,000 โลแล้วได้สีขาวมุกได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 989,000 บาทโมเดลผลิตปี 2019 ปลายปีนะฮะเจ้าของท่านแรกออกรถต้นปี 2020 ครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 719,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 699,000 บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ มี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ใครอยากได้เทคโนโลยีล้ำๆ และประหยัดน้ำมันถึง 20 โลลิตร จัดตัวนี้ไปเลย add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.